โอเคครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเนื้อหานะครับที่ผมทำ vlog ขึ้นมา แล้วก็เก็บกำไรมาถึง1ล้าน4แสนบาทนะไม่ใช่เหรียญนะครับ1ล้าน4แสนบาท ในระยะเวลาที่เที่ยวอยู่ได้จะประมาณ 6-7 วันนะ 6-7 วันประมาณนั้นนะครับ ก็ปะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า 2 ออเดอร์นี้ออเดอร์ 2 ฝั่งนี้นะฮะเป็นยังไงแต่ว่าเห็นฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้คือแบบว่า แดงยาวเลยนะครับเป็นออเดอร์เป็นชุดนะชุดหนึ่งเนี่ย3ไม้นะครับชุดหนึ่ง3ไม้นั่นหมายความว่าจะเป็นอันนี้คือชุดหนึ่ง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 นะครับไม่ได้เกิดหลอดรัวๆนะคนละจุดกันนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับนะครับแต่สังเกตไหมว่ามี TPSL ชัดเจนทุกไม้ครับ นะครับแล้วเปิดหลอดเท่ากันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตลาดบังคับให้ผมต้องเปิดได้เท่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะผมขออนุญาตชงแวบนะครับเอาหน้าผมลงมาข้างล่าง นะครับแล้วก็เอาตรงนี้นะครับเอาในส่วนตรงนี้มาไว้ก่อนผมจะได้มองเห็นด้วย นะครับนะครับส่วนตรงนี้มาไว้นะ ฮะตรงนี้บริเวณนี้นะครับ นี่ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ เราจะได้รู้ว่า ตรงไหนนะครับที่ผมเข้าซื้อนะครับมาดู EUR 3 ชุดแรกก่อนที่ผมพลาดนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ไปด้วยเนาะมันค่อยแบบ สนุกนะครับก็ตอนนั้นนะตัวผมเองนะครับก็ไปถึงที่สนามบินแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ดูตลาดนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ดูตลาดด้วยว่าเฮ้ยจุดไหนเนี่ยมันสามารถเข้าได้นะครับก็บังเอิญว่าไม่มีนะไม่มีเลยนะครับก็เลยแบบไป เขาเรียกว่าอะไรไปเช็คอินนะครับ ก็ต้องไปเช็คอินก่อน3ชั่วโมงผมก็ไปเช็คอินเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเลยครับเจอออเดอร์แรกครับเจอออเดอร์แรก นี่นะครับนี่นะครับออเดอร์แรกมาแล้วนะครับผมก็เห็นกราฟครับทุบลงมานะอย่างแรงนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไอ้จำได้ไหมตอนที่มันทุบลงมาเนี่ยสำหรับ EURUSD ตัวแรกนะครับผมก็เข้าซื้อนะครับไปเลยครับตรงนี้หลายคนถามว่าเฮ้ยผมเข้าซื้อตรงไหนผมให้ดูครับผมเข้าซื้อตรงนี้ นะครับผมก็ buy ครับ100จุดนะครับ100จุดนะ100จุด ต่อ300ครับต่อ300ไม้แรก ทุกคนต้องนึกภาพก่อนนะว่ามันไม่ลงมาปิดแล้วผมแพ้แบบนี้เลยนะมันมาชนปุ๊บแล้วมันก็ดึงขึ้นนะฟ้าฟ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อยนะฮะ ไม่แน่ใจขึ้นมาถึง1ต่อ1ไหมนะครับแล้วสุดท้ายมันลงมาเอาอะไรครับมันลงมาเอา SL ของผมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือผม นะครับคาดการณ์ว่ามันจะต้องดึงกลับของแท่งนี้อยู่แล้วผมก็เลยเข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับไม้หนึ่งเนี่ยที่บริเวณเกือบปลายไส้เลยตรงนี้ นะครับผมก็เลยเข้าไปอีกตรงนี้นะครับสำหรับ EURUSD นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อรอการดีดกลับแล้วก็คาบเส้นแท่งต่อไปมีโอกาสเป็นสีเขียวแล้วเราจะจบที่ 3R แบบง่ายๆไม้แรกแพ้ไปแล้วนะไม้2นะครับไม้2คือชุดที่2คืออีก3ออเดอร์ผมซอยเข้านะครับก็จะเป็นในส่วนของพวก12.55 นะครับด้านบนนี้ด้านบนนี้ด้านบนนี้นะครับเนี่ยออเดอร์เนี้ยนะครับผมเข้าไป 12.55 นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่ามันจะดีดกลับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นไงฮะ ร่วงลงมาครับ โดน SL นะครับ เป็น 6 ออเดอร์แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น 6 ออเดอร์ แล้วคราวนี้ฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นอีกครับ อ๋อตระกูลนี้มันลงมาแล้วนะครับ มันลงมาแล้วแต่ยังไม่บังคับ sell ยังไม่บังคับ sell สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผม ผมก็ไปดูที่ GBP ครับ GBP USD ฮะ GBP USD นะครับ นะฮะ นะครับ มันลงมาแบบนี้ครับ ผมก็เห็นแล้วจำได้เลยนะไอ้ GBP USD นี่แหละฮะ นี่นะครับ ผมเห็นกราฟแบบนี้ครับ ถ้าวันนั้นใคร ดูอยู่นะครับ หมายถึงว่าดูทองคำอยู่ จะรู้ว่าตอนนี้กราฟเนี่ยนะครับ มันดันขึ้นมาแบบนี้ จริงไหม นะครับ ผมเนี่ย โอ้โห มาเลย ตอนนี้เจ้าบังคับหน้า sell แล้ว เห็นแนวต้านตรงนี้ครับ ปึ๊บนะฮะ นี่นะฮะ มาเลยนะ สังเกตไหมว่าผมเนี่ยเข้าตามออเดอร์ที่สอนทุกคนไปเลยนะครับ เข้าตรงนี้ SL นะครับ ผมเนี่ย100 จุดครับ 100 จุดครับ TP 1:3 ครับ ตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ออเดอร์ ผมก็รอครับ รอฮะ เข้าไป 1 ชุดก็คือ3ออเดอร์นะครับ GBP ที่อยู่ด้านบนนะ ทุกคนเห็นนะ ด้านซ้ายมือนะ GBP นะที่โดนสีแดงเฮือกเลย ผมก็เข้าครับ มาดูฮะกราฟ เดี๋ยวนะ อ๋อกราฟ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ดูซิ จะเป็นยังไงนะ ผิดอันนะครับ ผมเข้าตรงนี้ <laughs> ผมเข้าตรงนี้ขออภัยนะครับ ผมน่าจะเข้าตรงนี้แหละ ปุ๊บนะฮะ แล้วมันก็อะไรครับ ขึ้นไปเอา SL ของผมเลย นะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน 133 เท่ากันไหม นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ 133504 1333504 ใช่ไหม33504 อันนี้ทำไมมันบอกว่า342 342 342ตรงนี้ถูกแล้วนะครับ ตรงนี้ถูกแล้ว นี่ตรงนี้ ผมน่าจะ sell เลยแล้วกันเนาะ ด้วยความที่กราฟเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วผมมองว่ามันจะทะลุลงมาเลยไม่ขึ้นไปเก็บตรงนี้ ผมก็เลย sell ครับ เมื่อผม sell ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจำได้ว่ามันมาแตะตรงนี้ครับ มันมาแตะผมเสร็จปุ๊บแล้วมันลงเลย มันมาแตะผมเสร็จปุ๊บแล้วมันลงเลยนะครับ นะครับ อย่างนี้นะ ปุ๊บมาแตะออเดอร์ผมปักแล้วก็ลงเลย ประมาณ 10 จุดประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โอ้โหอุตส่าห์เล่นตามเทรนด์แล้วนะ แล้วเจ้าบังคับเล่นหน้า sell นะครับ เนี่ยเงี้ยนะครับออเดอร์นี้ก็เลยแพ้ไปอ่ะมาดูอีกออเดอร์หนึ่งไอออเดอร์ EUR เนี่ย 1.6581 เนี่ย ผมก็มาเลย อันนี้จำได้นะครับกำลังเดินไปที่ food court นะครับของสนามบินนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันลงมานี่แหละ ผมเข้าไปดู EUR ครับ USD นะครับ แพ้อีกแล้วนะ เดี๋ยวเอาค้ำไว้เลย นะครับ เอาคำไว้ก่อน ให้รู้ว่าแพ้นะครับ นะครับ ผมก็จะเรียบเรียงไทม์ไลน์เลยนะว่าผมเข้าประมาณนี้นะครับ จนถึงไปช่วงดูบอลเลยนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ย่อลงมาอีกนิดนึงก่อน ให้ได้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะแพ้แล้วผมก็เอาอีกแล้วครับ แพ้นะ เข้ามาเช็ค EUR USD อีกนะครับ มาเช็ค EUR USD ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราแพ้ไปแล้ว2ออเดอร์เนาะ เราแพ้ไปแล้ว2ออเดอร์นะครับ แล้วก็ผมเข้าที่บริเวณอะไรเนี่ย 1.1681 1.1681 1681จำได้แล้ว ทุกคน ออเดอร์นี้ใครดู vlog ผมอธิบายด้วยนะครับ อ่ะ ผมจำได้ละ ไปแล้วครับนะตอนนี้กราฟมันก็ลงมาเรื่อยๆครับ กราฟเรื่อยๆครับ กราฟเรื่อยๆเลย นะครับ ไปเรื่อยครับ กราฟไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยนะ1.6นะ16581 16581 16581 165 165อ๋อโอเค มาครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ จำได้ละนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเห็นแล้วครับว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะมันชนรับสำคัญที่อยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ผมเห็นแล้วตรงนี้นะ มันชนรับสำคัญที่อยู่บริเวณตรงนี้ทุกคนครับ บริเวณตรงนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นครับ คือ ทองคำเนี่ย ใครเช็ควันนั้นนะ ทองคำดีดขึ้นสวยมากครับ เหมือนดีดขึ้นนะไม่รู้ดีดขึ้นเพราะอะไรสีเขียวปิ้นเลย ผมเห็นแล้วครับว่าเฮ้ยเนี่ยมันเอฟเฟกจากตรงนี้แล้วทองคำขึ้นไปแล้ว ผมก็ buy เลยครับทุกคนครับ Buy เลยครับ นะครับ buy เลย ตรงนี้1ต่อ3ครับ1ต่อ3นะ พอผม buy เสร็จครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถ้าดูใน vlog นะ ผมเดินนะครับ ไป food court แล้วแบตผมหมดครับ แบตผมหมด ผมก็เลยเอา iPad ครับขึ้นมาเช็คครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมดูใน4ชั่วโมงนะ กราฟเป็นอย่างนี้ฮะ ดูนะ กราฟลงไปเลย เนี่ยกราฟลงไปแบบนี้เลยนะครับ ผมก็เช็คครับ โอ้โห ลงมาเนี่ยอย่างแรงเลยนะครับ ผมก็แบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอย่างนี้ แต่ที่แน่เราอาจจะสวนเทรนด์นะครับ ผมก็แพ้ไปนะครับ ปรากฏว่าขาดทุนไป 10% นะครับ 10%ของพอร์ต นะฮะ แล้วก็ผมเข้า 2 ชุดด้วยนะ อันนี้ผมเข้าอีก 2 ชุดนะครับ ลงมาเนี่ย ตรงเดียวกันเลยนะครับ เป็น 6 ออเดอร์ที่อยู่นี้ ก็แพ้รวดเลย ขาดทุน 10% นะครับ อันนี้คือขาดทุน 10% เซตแรกเนี่ยจบไปแล้ว ไอเซตเนี่ยคือจบไปแล้ว โอเคไหมนี่คืออธิบายนะครับ ขาดทุนไปแล้ว 10% ผมขออนุญาตลบออกนะครับ ขออนุญาตลบออกนะ นี่นะครับ แล้วเอาไอ้นี่มานะครับ ไอ้นี่มานี่ครับ ตอนนี้ ถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอไว้ตรงนี้แล้วกัน ขอไว้ตรงนี้ ตอนนี้ ถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะแล้วก็ขึ้นรถไฟอยู่ แล้วก็กำลังหาที่พักนะที่พักก็เช็คอินโคตรยากนะครับ นะครับเช็คอินยากจริงๆนะครับนะฮะก็มาดูออเดอร์แรกนะครับ น่าจะเป็นออเดอร์ประมาณนี้ EUR น่าจะเป็น2ชุด3ชุดละ ออเดอร์แถวนี้ จำไม่ ออเดอร์พวกนี้มันเป็นออเดอร์ตั้งแต่ออเดอร์แรกแล้วกันเนาะตั้งแต่ออเดอร์แรกเนี่ยมาเข้าสู่ออเดอร์นี่ครับที่ผมอะไรครับที่ผมเข้าเนี่ยแล้วก็บวกนะครับออเดอร์นี้เนี่ยดีมากนะครับมาดูที่4ชั่วโมงครับ EUR USD นะครับ กราฟเนี่ยตอนนี้ทุกคนนะดูนะตอนนี้กราฟเนี่ย ลงมาแล้ว แล้วที่สำคัญเลยคือกราฟเนี่ยยังไม่ firm เป็นเทรนขาลง ผมก็รอครับรอไป ไม่เรียกว่ารอหรอกครับ นะฮะเดินไปเรื่อยๆเดินดูนั่นดูนี่ไปนะครับกราฟมันก็วิ่งไปของมันนะครับจนเกิดเหตุการณ์นี้ นี่จนเกิดเหตุการณ์นี้ทุกคนเห็นนะผมจำได้นะครับตรงนี้ ย้อนกลับไปก่อน ปุ๊บเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ครับ ผมเห็นอะไรฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไปดูที่ H1 ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยมันคือแนวต้านสำคัญ ตรงนี้นะครับย่อมาเลย ปุ๊บ นี่ตรงนี้ ผมก็รอครับกราฟเนี่ยดีดขึ้นมาตรงนี้ผมเนี่ยอย่างนี้เลย sell ครับตรงนี้แล้วได้ไม้ทันทีครับ SL คือ100จุดครับ100จุด TP ผมเท่าไหร่ครับใครจำได้ใครดู vlog ฮะ 12R ครับคืออะไรครับ 1,200 จุด อย่างนี้เลย 1,200 จุดนะครับเพิ่งไปขยายตอนดูบอลเป็น 1,000 นะครับเป็น 1,300 นะครับจุด5นะฮะ เนี่ยผมมาเข้าออเดอร์ตรงนี้ครับเข้าปุ๊บครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนขณะที่หิ้วกระเป๋านะเดินทางอยู่กำลังจะเข้าที่พักนะครับ มันบวกมาแล้วครับแต่แบตผมหมดนะบวกมาแล้วมัน 20,000 กว่าเหรียญนะลงมาขนาดนี้ครับ บวกมาแล้ว แล้วก็ดึงกลับงามไส้มากนะครับเหลือประมาณ 8,000 10,000 ประมาณนี้แล้วคราวนี้ผมก็เกิดอาการ กลัวนะครับไม่ได้กลัวว่ามาเอา SL นะกลัวว่าจะไม่ได้จุดเข้าที่ดีนะครับผมก็เลยแบบมา SL หน้าไม้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะทุกคนดูนี่ วางไว้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วมันดีดกลับครับทุกคนนะดูนะดีดกลับเนี่ยเกือบชนอะไรครับเกือบชน SL หน้าไม้ใกล้กว่านี้อีกประมาณนี้ประมาณนี้ เกือบชน SL หน้าไม้ครับแล้วมันก็ลงมาตอนนี้จำได้ตอนที่มันลงมาหนักๆผมอยู่ชิบูยะ แล้วก็กำลังถ่ายเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันกลับลงมาแล้วเนี่ยจำได้นะครับลงมาตอนนี้บวกมา 20,000 เหรียญ นะครับพอบวก20,000 เหรียญมันก็ยังไม่จบครับมันก็มีการลีลาฮะลีลานู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ day เนี่ยมัน fix แล้วว่ามันบังคับเล่นหน้า sell และที่สำคัญ4ชั่วโมงบังคับ sell เรียบร้อยที่ตรงนี้นะครับเมื่อบังคับ sell เสร็จแล้วสิ่งที่ผมทำคือผมต้องรอให้มันชน 12R หรือ 13R ตามที่คาดการไว้นะครับนะเห็นออเดอร์เลยไหมเห็นออเดอร์ที่อยู่ข้างบนนะครับ 12.55 ที่บวกประมาณ 40,000 มั้งนะครับ 40,000 เหรียญนะตอนนี้ลงมาแล้วนะ 20,000 กว่านะครับผมก็อะไรครับ เตรียมตัวครับก็ไปดูลิเวอร์พูล ไปดูลิเวอร์พูลพอไปดูลิเวอร์พูลเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ดูบอลไปเลยไม่ได้เช็คกราฟเลยนะครับ พอ ตกเย็นมาดูลิเวอร์พูลเสร็จครับ ดูลิเวอร์พูลเสร็จ กราฟมันจะเกิดเหตุการณ์ โอ้ยัง ถ้ากราฟเป็นแบบนี้ยังนะขออภัยนะครับพยายามเล่าก่อนลงมาอย่างนี้ครับผมก็ไปชิบูยะอยู่ไปอยู่ชิบูยะนะครับเราก็อะไรครับกราฟก็พักตัวครับและตอนนี้กราฟมาถึงตรงนี้ผมจำได้แล้วกราฟมาถึงตรงนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า stadium นิสสันสเตเดียมนะครับกำลังจะเข้าไปดูลิเวอร์พูลนะครับกราฟมันอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งผมจำได้แล้วขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งแล้วเป็นสีเขียวถอดไส้ดูนะ1 2 3นี่เป็นสีเขียวถอดไส้แบบนี้ฮะแล้วมันก็จะมีโอกาสกดตัวลงมาเป็นสีแดงดูนะ นี่นะฮะผมดูแล้วฮะ4 ชั่วโมงนะตอนนี้ปุ๊บลงมาเป็นสีแดงปั้ง นะฮะผมดูบอลเสร็จพอดี นะครับชน TP 12R ครับ 47,000 เหรียญอันนี้คือรอบแรกจบไปแล้ว นะครับรอบแรกคือจบไปแล้วนะครับผ่านมาประมาณ2 วัน มาดูต่อนะครับออเดอร์ถัดไปคือ 8.71 คืออะไร 8.71 คือผมลด risk ลงมาจาก 2% เหลือ risk ละ 1% นะครับเล่นแบบ safety safety แล้วนะครับเพราะว่ามันก้าวเข้าสู่ 200,000 เหรียญแล้วนะครับตอนนี้ผม safe แล้วพอ safe เสร็จปุ๊บผมก็จากที่มันให้ 12.5 มันก็เหลือ 8.71 ผมก็เข้า buy ที่ EUR USD อีกครั้ง นะครับอ๋อ โอเค get ละนะครับผมก็กำลังจะไปกินปูอลาสก้า ผมกำลังจะไปกินปูอลาสก้านะครับแต่ว่า ผมแวะดองกี้ก่อนพออยู่ในดองกี้นะเดี๋ยว run กราฟไปก่อนนะครับพออยู่ในดองกี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผม scalping เอ้ยไม่ใช่ scalping เทรดสั้นที่ไม่ได้อยู่ในมุมเลยผมก็เข้า buy นะครับเข้า buy แบบนี้ไม้นะไม้อัดเลยนะครับนะครับ 8.71 นะครับ 1% เนี่ยนะฮะน่าจะ buy แบบประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับอันนี้ไม่น่าใช่ นะฮะ ต้องให้มันแพ้นะมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ EURUSD นะ 1.43 1.436นะฮะรอมันขึ้นไปก่อนผมน่าจะแถวนี้แหละ นะครับเข้ามั่วซั่วมากนะครับด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด้วยความที่เฮ้ยตั้งใจไว้ว่า เราจะเก็บอะไรสั้นๆนะครับกลับมาก่อน นี่เรา buy ใช่ไหม EUR buy ผมน่าจะสั้นๆแบบนี้เลย นะครับ300 จุด นะครับ300 จุด เอ้ยเดี๋ยวนะ ขออภัยนะครับ นี่คือเรียบเรียงสดๆเลยนะ EUR USD อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว EUR USD เป็นออเดอร์ที่ผมเข้าตอนที่ผมไปทะเล จำได้ไหม เออ ไปทะเลแล้วก็แบบ เฮ้ย จะบวกมา 1 ต่ออะไรนะ 1 ต่อ 3 1 ต่อ 2 แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายมันอะไรครับ มันทุบลงมานะครับนะณบริเวณอะไรนะดูก่อนนะครับ 1.43661 1.4361 43 1.43 43 361ตรงนี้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  แล้วมันลงมาเอา SL ของผมก่อนนะครับ ผมวางไว้อย่างนี้1ต่อ5ประมาณนี้ หรือ1ต่อ1ต่อ5เนี่ยประมาณนี้ เออแล้วก็ SL 100 จุดนะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมเออแล้วมันก็ขึ้นไปนะครับ 1R นี่แหละขึ้นไปประมาณ 1R แล้วมันก็ลงมาตอนผมอยู่ทะเลนะครับ เออ SL โดนไป ต่อมานะครับ มาอยู่ที่ดองกี้แล้ว ผมก็มาสวิตช์ครับเล่นทองคำครับ เอาแล้วนะครับ เล่นทองคำนะ ก็เลยแบบเฮ้ยนะครับ เล่นทองคำเนี่ย จังหวะเนี้ยต้องมาแล้วนะครับ Scalping มั่วซั่วนะน่าจะแถวนี้เลยแหละ2 3 2 9 3 3 2 8 7เนาะ87อยู่ไหนเนี่ย87 87แถวนี้ เออแถวนี้แถวนี้ป่ะนะครับ เออนะครับ เป็นการเข้าไม้1%แล้วกันเนาะที่เป็นอัตราแบบ1ต่อ1อะมั่วซั่วนะครับ เออแบบนี้ เออนะครับ แต่ขอดูอีกทีหนึ่ง SL ไป 2 ไม้ โอเค ไม่ได้มั่วซั่วหรอกนะครับ อ่ะ อันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ราคาลงมาแล้ววันนี้วันศุกร์นะครับ ผมจำได้แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือเป็น non farm payroll นะครับ เป็น non farm payroll แล้วคำถามคือไม่ถึงรับสำคัญเนี่ยผมเข้าซื้อ buy ทำไม 1 ด้วย week ชนรับสำคัญให้ดูก่อนนะ week ครับ มาดูตรงนี้แต่เรากำลังพูดถึงตรงไหนครับ เรากำลังพูดถึงตอนนี้ week เนี่ยมันชนตรงนี้แหละอ่ะให้ดูกลับไปที่4ชั่วโมง เห็นไหมเป๊ะไหม week เนี่ยนะครับมันชนตรงนี้แล้ว แล้ววันนี้วันศุกร์กราฟเนี่ยปกติเนี่ยมันจะต้องดึงขึ้น แต่ week ยังไม่ดึงขึ้น เพราะฉะนั้นผมวางแผนไว้แล้วว่า non farm payroll จะมาสนับสนุนให้มันเป็นเทรนขาขึ้น หรือจะมาดึงกราฟกลับหรือถอดไส้ week เออนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับว่าเฮ้ย week เนี่ยมันจะดีดกลับนะครับ แต่ผมไม่ทันราคานี้ ถึงได้ราคานี้ผมก็ไม่เข้า เพราะว่า week มันลงมาชนรับสำคัญ ถ้าเราไปเข้าเราโดนลากแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็น time frame ใหญ่ มันต้องลากแบบ time frame ใหญ่ แต่พอจิ้มปุ๊บราคาดีดขึ้นมาเลย พอดีดขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดนะครับ panic ที่ไม่ได้กลัวว่าไม่ได้เข้าออเดอร์ ผมก็เข้าออเดอร์ไปก่อนครับ ชุดหนึ่งอยู่นี่500 จุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ประมาณ300 จุดนะครับจำได้แล้ว300 300 ต่อ 3 55 1,500 จุดประมาณนี้ นี่ ผมก็เข้าออเดอร์แบบนี้ครับ เข้าไปแล้วออเดอร์แรก โดนครับ โดนไปแล้วนะครับเปิดหลอดเท่ากันนะ แล้วนะครับ ต่อมานะ ขออภัยเอาใหม่ นะครับ เอาใหม่ ผม1ต่อ3นะครับ ผม SL ที่ 500 จุดนะครับ 500 จุด ผม SL ที่ 500 จุด แล้วมันก็ลงมาเอา SL ของผมจริงๆทุกคนนะ มันลงมาเอา SL ของผม ก่อนหน้านี้มันเอาลงมา SL ของผมใช่ไหม ผมก็เปิดอีก1ออเดอร์ครับ แล้วก็ตั้งผิดไปตั้ง SL 300 จุดนะครับ ไปตั้ง SL 300 จุด มันก็เลยเปิดหลอดเท่ากัน เห็นไหมว่าไอตัว XAU ข้างบนเนี่ย 7.25 เนี่ยที่ผมเสียไป 2175 ใช่ไหม ออเดอร์ถัดไปมันดันเสีย 14 14 เท่าไหร่เนี่ย 1450 นะครับ ปรากฏว่ามันลงมาเอาออเดอร์ผมอีกออเดอร์หนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันลงมาเอานะครับ ผมก็เลยแพ้ 2 ไม้ แล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบ เฮ้ย นะครับ ในขณะที่กราฟเนี่ยยังไม่ปิดนะ ในขณะที่กราฟยังไม่ปิดนะ กราฟมาโหลดลงมาข้างล่าง ผมก็เลยออกอีกไม้หนึ่งครับ ออกอีกไม้หนึ่งทุกคนเห็นไหมไอ้7.25 เหมือนกันนะครับ ผมก็ออกอีกไม้หนึ่งครับ SL เนี่ยอยู่ที่ 500 จุดเหมือนกัน 500 จุดครับ นี่ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย SL ที่500 จุด เห็นไหมครับว่ามันแตะเนี่ยครั้งเดียวเนี่ยแล้วมันดันขึ้นไปเลย ทำไมถึงอะไรครับทำไมถึงแบบไม่มีแนวรับแนวต้านถึงเข้า ผมเข้าด้วยจิตวิทยาแล้วกันเนาะ จากการดึงกลับแล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย Nonfarm payroll จะออก ผมก็เข้ามาครับ ถามว่าพะวงไหมออเดอร์นี้ ตอบตรงๆเลยคือพะวง เพราะผมไม่มีรับสำคัญอยู่ในนั้น แล้วผมก็ไม่ดูว่า 1 ชั่วโมงมีรับไหมอ่ะเราไปดูซิ1 ชั่วโมงก็ไม่ได้มีรับ มีแค่แบบไอ้รับใหม่ที่ดันขึ้นมา ผมก็รอ พอรอเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปกินปูจำได้ไหม ผมก็กำลังไปกินปู พอกินปูเสร็จปุ๊บกราฟเนี่ยมันดันขึ้นมานิดหน่อย อ่ะดูนะ เนี่ยมันจะดันขึ้นมาถึงตรงนี้ ผมบวกประมาณ10,000นะครับ ผมบวกประมาณ10,000แล้วก็ Nonfarm payroll เนี่ยตรงนี้เห็นไหมน่าจะ Nonfarm นี่ Nonfarm payroll เนี่ยกำลังจะออกมา ผมบวกมาแล้ว10,000นะครับ แล้วก็มาอัดคลิปนะครับเฮ้ยตอนนี้เรามาแล้วนะครับ แล้วเราชนะ risk แล้วนะ เราขาดทุนมาประมาณสัก4 4,000 5,000 5,000 แต่เราบวกมาแล้ว10,000แล้วก็1ต่อ2เราก็กำไรแล้วถ้าเราปิดตอนนี้ แต่เราอยากแค่ใช้พลังนะครับของ Nonfarm payroll นะครับ Nonfarm payroll เนี่ยว่าเราชนะตลาดไหมอยากจะนอนวางบ้างนะฮะอะไรแบบนี้ ผมก็เลยเฮ้ยไหนๆแล้วเนี่ยจำได้ว่ามีอีกแท่งหนึ่งขึ้นมาไหม ไม่นะครับ มันขึ้นมาเลยนะจำได้ว่า Nonfarm มันขึ้นมาแล้วมันเป็นแท่งค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา ผมก็เลยเอา SL เนี่ยมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ประมาณ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย5,000 จุดเนี่ยโดยประมาณนี้ ปรากฏว่าอะไรครับ Nonfarm ถึงจริงๆฮะ แล้วผมก็ปิดเลยนะครับ มันโดน TP ของผมแล้วผมก็ปิด โอเคไหมนะครับ แล้วผมก็ปิดครับ ก็จบไปในส่วนของ1ต่อ10 แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกำไรก็บวกมาประมาณ 40,000 น่าจะประมาณ 45,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมมาขาดทุนไอตัวทองคำเนี่ย 2.33 นะบังเอิญว่าอยู่ที่กรุงเทพนะ แล้ววันจันทร์วันอังคารแล้วผมแบบเดินทางกลับช้อปปิ้งผมก็เลยแบบเทรดสั้นนะขำๆนะครับ Scalping นะฮะ แล้วก็พลาดมา 2 ไม้ก็เลยไม่ได้อธิบายลงในส่วนของคลิปนี้แล้วกันเนาะ นะครับก็ขาดทุนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับออเดอร์นี้ 1 ต่ออะไรครับ1ต่อ 10 ครับ แต่ว่ามันไป 1 ต่อเท่าไหร่ ผมจำได้มันไป 1 ต่อ 23 ด้านบนเลย มันไป1ต่อ 23 นะ เราก็คิดนะ ถ้าไม่ปิดนะ เราไม่คิดแบบนั้นนะ พูดถึงว่าถ้าโลภนะฮะ เดี๋ยวดูสิมันขึ้นต่อเห็นไหม มันขึ้นต่อนะครับ แต่ผมได้มา1ต่อ 10 ถือว่า แจ่มละแจ่มแมวแล้ว สิ่งที่ทำให้เห็นใน vlog นี้คืออะไรครับ1ต่อ 13.5 ทำให้เห็นว่าทำได้ ต่อมาคือ1ต่อ 10 นะครับ แล้วเราเก็บกำไรมา1,400,000 บาทนะครับ นะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดนะครับ ในเรื่องของการรีด risk ให้ดู นะครับ แล้วก็หลอตเนี่ยผมไม่ได้เปิดใหญ่เพราะอยากเปิดใหญ่ นะครับ ปกติไซส์หลอตขนาดนี้ถ้าเปิดอำเภอใจเนี่ยผมว่ามี 50 หลอตมี 100 หลอตนะครับ แต่ผมเปิดได้เท่านี้จริงๆนะครับ เปิดได้ 12.55 7.55 8 จุด เพราะว่า ตลาดบอกให้ผมเปิดได้เท่านี้จริงๆนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ทุกคนพัฒนานะครับ พัฒนาแล้วก็ให้เติบโตในสายอาชีพนี้นะครับสุดท้ายนะครับขออนุญาตนะครับเหมือนเดิมขออนุญาตนะครับขายของ one shot นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงคลาสนี้นะครับเป็นการ Scalping เทรดสั้นนะครับซึ่งมีท่าเทรดที่เกิดขึ้นเกือบทุกเวลาแล้วกันเนาะนะครับเป็นท่าที่ผมเก็บสถิติมานะครับไม่ได้ไปอ่านหนังสือมาก็ใครที่อยากจะเรียนคลาสนี้ก็สามารถสแกน QR Code ได้ราคาไม่แพงครับอยู่ที่ 2,990 บาท แล้วพบกันในคลาสนะครับ และที่สำคัญคือเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ